ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทางสวทปัตตานีคลื่นนี้เกินร้อย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ใครอยากเป็นครูตัดสินใจดีๆ เพราะครูผู้ช่วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงษ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือเลขาธิการกพฐ.กล่าวว่า อกคศ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อกคศ.เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา หรือ อกคศ.สำนักบริหารงานศึกษาพิเศษ จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกและภาคขภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ แปด มิถุนายน สอบข้อเขียนภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบข้อเขียนภาคขมาตรฐานความรู้และประสบการณ์ด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคกและภาคขเพื่อมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคคสอบสัมภาษณ์ และแฟ้มสะสมผลงาน และการนำเสนอที่แสดงถึงทักษะและศักยภาพ รวมทั้งสอบภาคคความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพ และการปฏิบัติงานในสถานศึกษา โดยประกาศผลการสอบแข่งขันภายในเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับการสอบในครั้งนี้เป็นการสอบเพื่อบรรจุครูผู้ช่วยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้เลขาธิการกพฐ.กล่าวด้วยว่าตนขอเน้นย้ำให้ผู้บริหารทุกเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษดำเนินการตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสพฐ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเคร่งครัดเพื่อให้การสอบแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้โดยก่อนการสอบแข่งขันให้สอดส่องกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดและเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตรวมทั้งป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์ในการสอบแข่งขันห้ามมิให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและบุคลากรในสังกัดกระทำการใดๆ ที่มีเจตนาเป็นการกวดวิชาจัดทำเอกสารจำหน่ายแจกหรือกระบวนการอื่นใดที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้าสอบโดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำหนดบุคคล ในทางลับเพื่อตรวจสอบในกรณีดังกล่าว และห้ามแต่งตั้งบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับการจัดกวดวิชา หรือสถานศึกษาที่จัดกวดวิชาเป็นกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการสอบแข่งขันอย่างเด็ดขาด รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน และผู้เข้าสอบได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีผู้แอบอ้างหรือมิจฉาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ในการสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยในครั้งนี้
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวทปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน